ครอบครัวเนี่ยนะครับ
ครับ
กับระบบสากลเนี่ย
ครับ
คิดว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ฮะอันนี้อันนี้ผมน่าจะเท้าความว่าผมเคยทำงานอยู่บริษัท ไอ บี เอ็ม
ครับผม
นี่มันก็ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่ระดับโลก
อืม
เมื่อทำงานอยู่ก็บริษัทใหญ่ก็มีปัญหาของเขา
อืมฮึ
ในเรื่องการบริหารจัดการของบริษัทใหญ่
ครับผม
ปัญหาก็ก็ใหญ่ๆ
อืม
กว่าบริษัทเล็กๆไอ้ของเรามัน เอส เอ็ม อี เล็กๆเราก็มีปัญหาของเราในการจัดการ
ครับผม ครับ เอส เอ็ม อี เล็กๆที่มีนะฮะมีช่างแรงงานฝีมือสองร้อยคนนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ครับเชิญต่อครับ
ครับครับ นะฮะก็อย่างของเราปัญหาใหญ่ๆของเราก็คือเรื่องเราเป็นโรงงาน
ครับ
ปัญหาใหญ่ของเราก็คือการเรื่องการผลิต
อืม
จะผลิตยังไงให้ของออกมาได้โดยที่มีคุณภาพ
ครับผม
แล้วก็ส่งทันเวลาลูกค้าด้วยอันนี้เรื่องใหญ่เราเราของเรา
อืม แสดงว่าปัญหาจริงๆแล้ว คือคือมีคนจะบอกว่าบริษัทคนไทยเนี่ยชอบบริหารงานแบบครอบครัว
ครับ
นะครับ ซึ่งไม่ work
ครับ
นะฮะจะต้องแบบบริหารงานแบบให้แบบออกแบบสากล
ใช่ครับ
ถึงจะ work
ครับผม
แต่ตอนนี้คุณเทกำลังจะบอกว่าบริษัทไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
มีปัญหาทั้งนั้น แต่คนละรูปแบบ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
อยู่ที่การจัดการที่ดี
อยู่ที่การจัดการที่ดีนะเท่านั้นเองฮะนั่นอย่างของเราก็ต้องมีการจัดการว่าจัดจัดการยังไงให้ช่างก็เข้าใจ
อืม ครับผม
ในว่าสินค้าเราจะต้องออกมางานจะต้องมีคุณภาพที่ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องการจัดการภายในของเรา
ครับ ครับผม
ว่าจะต้องอธิบายให้ช่างก็เข้าใจ
อืม
เรื่องสเปครายละเอียดต่างๆเขาต้องเคลียร์ในจุดต่างๆแล้วขณะนี้ก็ต้องมีการ
ครับผม ครับผม
training ที่ดี
อืม
จุดไหนไม่ดีก็ต้องบอกตรงนี้ก็เก็บปรับปรุงแก้ไขต่างๆ
มีการส่งไป training ด้วยเหรอฮะ
training ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น in-house training กันนะฮะ
อื
in-house training ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากลูกค้า
ม ครับผม
ตัวนี้ตรงนี้ไม่ดีอะไรก็ต้องเรียก
มาคุยมาดู
ทาง ฝ่ายผลิตมาดูตรงนี้จะแก้ไขยังไงต่างๆนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับแล้วส่วนใหญ่จะพูดปัญหาก็คือเป็นเรื่องที่เราต้อง manage
อืมคือ
เราไม่ใช่ว่าปัญหาเป็นสิ่งที่เราแก้ไม่ได้จริงมันไม่ใช่เลย
วันนี้คุณอาจองค์เข้ามาดูแลในส่วน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับในบริหารงานตอนนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้
ก็
ก็ก็ด
หรือเน้นเรื่องแบรนด์อย่างเดียว
ู ก็ตอนนี้ก็เน้นทำตลาดพวกนี้ด้วย แล้วก็ในเรื่อง
ครับผม
production ก็เข้าไปดูในโรงงานด้วยว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรก็ทางหัวหน้าฝ่ายงานเขาก็ต้องมารายงานเราว่าเฮ้ยมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม เพราะเราต้องรู้หมด
เรา ใช่ครับเราก็ต้องเข้าไปดูว่าเฮ้ยปัญหาอย่างนี้มันควรจะต้องจัดการยังไง
อืม
ถ้าเกิดผมเองจัดการเองได้ว่าตรงนี้แก้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผมก็จะแก้ไปถ้าเกิดผมยังบางปัญหาบางอย่างมันต้องใช้ประสบการณ์
ครับ ครับ
สูง
อืม
ผมก็อาจจะต้องไปปรึกษาทางคุณพ่อหรือคุณแม่ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเรารับรู้มาจากทางหัวหน้างานว่าเฮ้ยงานตรงนี้มีปัญหาต้องจัดการยังไง
ปรึกษา ครับ
แล้วผมก็เดินในฟลอร์โรงงานผมก็ต้องคอยดูเรื่อยๆครับว่า
อืม
งานตรงไหนคุณภาพเป็นไงมีปัญหาหรือเปล่าครับก็ต้องคอยดู
อืม แล้วทำงานกันเนี่ยด้วยความเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
มีวันหยุดกันบ้างไหมครับเนี่ย
ก็
ก็
เราหยุดวันอาทิตย์ฮะ
อ๋อ
ครับ
วันอาทิตย์วันเดียวครับ
คือมีเป็นวันครอบครัววันอาทิตย์
ครับวันอาทิตย์ครับ
ครับ
จันทร์ถึงเสาร์นี้ทำเต็ม
จันทร์ถึงเสาร์
ก็
เอียด
ลุยนะแต่แต่เอียดครับครับครับ
ทำงาน <laughs> ครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ก็เวลามาตรฐานก็แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แต่ส่วนใหญ่ผู้บริหารคงจะตั้งแต่
ก็ก็ถึงโอ
มันก็มันก็ไม่ใช่
คงจะอยู่ดึกกว่านั้นนะ
ครับ
มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับ
สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็
แล้วแต่ครับ
แล้ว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 แต่งานนะฮะถ้าถ้างานเร่งก็ต้องดึกหน่อยนะครับ
อ่า ก็ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับในการที่จะทำงานในส่วนตรงนี้
ครับครับ ครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วนี่ในส่วนของอนาคตที่ที่มองไว้ที่หวังว่าจะให้ตัวบริษัทเนี่ยก้าวไปเนี่ย
ครับ
ไปถึงจุดไหนบ้าง
ตอนนี้ก็อยู่ที่อย่างที่เรียนนะมันอยู่ที่ว่าเราโดยภาวะการปัจจุบันเนี่ยมันนี่จะที่ที่ต้องพัฒนาสินค้าให้เร็ว
ครับ อืม
คิดสินค้าใหม่ออกมาให้ตรงใจกับทาง
ก็คือเน้นในส่วนนี้ผู้บริโภคทั้งหลาย
ลูกค้า ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น challenge อันหนึ่งที่เราจะต้องมอง
อืม
แล้วก็คิดสินค้าใหม่ต่างๆออกมา
ครับ
อย่าให้เดิมๆมามันก็ไม่ใช่ละใครๆก็มีหมด
ครับ
กระเป๋าธรรมดาใครก็มีหมด
อืม
นะอันนี้ก็เป็น challenge อันหนึ่งที่เราจะต้องคิดพัฒนาสินค้าใหม่ๆออกมา
แล้วถ้าจะ
ครับ
อยากให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหรือว่านักธุรกิจรุ่นใหม่หรือใครที่กำลังชมรายการอยู่ฮะ
ครับ
มีอะไรจะฝากแนะนำในการทำธุรกิจไหมหรือทำธุรกิจครอบครัวอย่างนี้ไหม
ก็ ก็หัวใจผมคิดว่าหัวใจนะการทำสินค้าที่มีคุณภาพผมว่านี่คือหัวใจเลย
ครับ
เพราะถ้าทำสินค้าให้ได้คุณภาพนะฮะ
ครับ
ราคาให้มัน
เหมาะสม
แมทชิ่งกับสินค้า
ครับผม
ผมก็เชื่อว่าขายได้
อืม
นะฮะแต่ถ้าเราสินค้าเราคุณภาพไม่ดี
อืม
ลูกค้าซื้อไปครั้งเดียวเขาก็รู้
เขาก็ใส่หน้า
คือคอน sumer ยุคใหม่นี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะ
ซึ่งดีนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งจริงแล้วดี
ซึ่งก็จะกระตุ้นให้เราต้องรักษา
ครับ
ยี่ห้อรักษาคุณภาพ
มันเหมือนกับต่างคนต่าง recheck กันนะ
ถูกต้องฮะเดี๋ยวนี้เป็นอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะสินค้าเราไม่ดี
นี้ครับครับ
เขาก็ไม่ซื้อละ
เขาก็ครั้งเดียวเขาไม่ซื้อละ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามทำให้ดีเพื่อให้เขาซื้อต่อเนื่อง
ถูกต้อง ถูกต้องฮะงั้น
ใช่ครับ
อืม
หัวใจเลยก็คือเรื่องคุณภาพ
ครับ
ที่ต้องมาอันดับหนึ่งจะจะทิ้งไม่ได้ถ้าทิ้งก็เสร็จเลยฮะ
อืม แล้วคราวนี้ถ้าเกิด
นะครับ
ท่านผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะหาซื้อเนี่ยทั้งหลาย
ครับ
ครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องหนังกระเป๋าอะไรทั้งหลายนี่
ครับ
มียังไงบ้างลองลองเชิญบอกได้เลยฮะ
ก็ ก็ที่โรงงานเองก็เราก็เปิด outlet เล็กๆอะครับไม่ใหญ่
ครับที่ไหนครับ
อยู่ที่โรงงานเลยก็อยู่ตรงเอ่อใกล้ๆดอนเมืองเมืองใกล้ๆเมืองเอกอะครับ
อ๋ออยู่ตรง
หมู่บ้านเมืองเอกที่
อยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกเลย
มอรังสิตนะฮะ
ครับตรง
อ๋อครับผม
ครับครับใกล้กับมอรังสิตฮะ
อ๋อก็คือเข้าไปในหมู่บ้านเมืองเอกเลย
ครับผม
ครับครับครับตรงปากทางเมืองหมู่บ้านเมืองเอกฮะก็จะมีเราก็สร้างเป็นเอาท์เล็ต
อ๋อ ครับผม ครับผม
ของบริษัทเลย
ครับ
อืม
ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็สามารถแวะไปที่โรงงานได้เลย
อืมก็คือ
ครับ
สินค้าดีราคาไม่แพง
สมมติ เข้าไปในเข้าไปในเอ่อทางเข้ามหาวิทยาลัยรังสิตใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะฮะจะต้องข้ามสะพานสองสะพาน
อ่าจะมีสะพานสูงๆสอง
สูงๆพอ
ใช่ครับ
สะพาน
ลงสะพานที่สองปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายเลยฮะ
เตี้ยๆก่อนที่จะเข้าเมืองเอก
อ๋อ
ก่อนที่เข้าเมืองเอก
โอเคก่อนจะเข้าเมืองคือมันจะมีหมู่บ้านเมืองเอกใช่
ครับ
ครับ
ไหมที่จะตรงเข้าไปจะไปเข้ามหาลัย
ใช่ครับถูก
ครับครับ
แต่เราเลี้ยวซ้ายก่อน
ต้องครับ เลี้ยว
เลี้ยว
พอลงสะพานปุ๊บเลี้ยว
ซ้ายก่อน
ลงสะพานปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยฮะเลี้ยววิ่งวิ่งไปแปดร้อยเมตรก็ถึงโรงงานเลยฮะ
ซ้าย ครับ เขียนว่า
สุวิโน
สุวิโนเลย
ครับโรงงาน
มีป้ายใหญ่ๆ
มี
สุวิโน
เลยครับ
ป้ายเลย
มีป้าย
ใช่ครับ
ครับครับ อันนี้เปิดขายทุกวันนะไปไป
อ๋อเออมีน่าคือ
หาไม่ยาก
ชมได้
ไปดูได้เลยใช่ไหมฮะไป
ครับหาไม่ยากใช่ครับ
ครับผม
ซื้อได้เลยแล้วไปซื้อสมมติถ้าไปซื้อเนี่ยมันจะมีไหมฮะติดติดป้ายแบบนี้
เออมีฮะมี
<laughs> พอสมิธอะไร
ก็มี
มี
ไปซื้อ
เออ
ถ้าตาดีๆก็จะเจอแบรนด์ดังๆอยู่ด้วย
อ๋อ
อ่า
ถ้า
แล้วเขาให้เราขายเหรอครับ
บางทีเป็นสินค้าเป็นสินค้าตัวอย่างฮะ
อ๋
เป็นตัวอย่าง
ลูกค้าก็ไม่ว่าใบสองใบฮะ
อ
ครับ
ฮะส่วน
อืม
ครับ
ใหญ่สินค้าตัวอย่าง
อ๋อไปซื้อได้
ครับ
ครับครับ
นั่นคือตาดี
ถ้าตาดีก็จะเจอแบรนด์นะ
ครับ
เอ๊ะต้องไปต้องไปตาดีกันหน่อย
ครับ ครับครับครับ
<laughs> ครับ
นะเพราะเวลาเวลาแล้วราคาราคาเท่ากับ
ครับ
อ๋อราคาราคา
ราคาเท่ากับของปกติ
โอ้ราคาถูกฮะถูกฮะราคา
โรงงานครับราคาโรงงานครับ
อ๋อโอ้โห
ถูกถูกฮะราคาถูกมากครับ
นี่ตาดีของจริงแล้วเนี่ย
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมว่าอาจจะมีท่านผู้ชมหลายท่านรีบไปตาดีกัน
ครับ
เป็นเป็นของแท้ฮะไม่ไม่ใช่ทำก๊อปปี้ใครนะฮะ
ครับ อืม
ครับครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือที่เป็นที่ outlet เป็นโชว์รูมที่ outlet ใช่
ครับใช่ครับ
ครับครับ
ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีที่อื่นอีกไหมครับ
ก็อย่างที่บอกก็อีกประมาณสักสองเดือนก็จะเปิดร้านที่
สองเดือน
City Viva ก็
City Viva ประมาณสองเดือนนะครับ
ใช่ครับตรง มันก็อีกสักประมาณสองเดือนครับ
อยู่ช่วงไหนฮะสมมติถ้าเกิดเรามาจากถนนสีลมถ้าวิ่งจากกรุงเทพ
ก็มันอยู่สาทรตัดกับนราธิวาสนะครับ
อ๋ออยู่สาทรตัดกับนราธิวาส
แต่ว่า จากสาทรก็เลี้ยวขวาไปทางนราธิวาสนิดนึง
คือถ้ามาจากสาทรนี่คือมาจากพระรามสี่สมมติถ้าจากพระรามสี่เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ครับใช่ครับ เลี้ยวขวาครับ
อ๋อคือเลี้ยวขวาก็คืออยู่ช่วงสาทรกับสีลมดิใช่ไหม
ครับ เออใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ใช่ใช่สาทรสีลมครับ
ครับ
อ๋อ
ถนนนราธิวาส
ใช่
ถนนนราธิวาสนะฮะ
ครับครับครับ
ครับ
อีกสองเดือน
ครับอีกประมาณ
ครับ
นะครับก็
สองเดือน
ก่อน
จะคือมี
แล้วก็
ปีใหม่ฮะก่อนปีใหม่
งาน ก่อนปีใหม่อ๋อ
ครับครับก่อนปีใหม่
ครับ
ได้ซื้อกระเป๋ากันแน่เลยครับท่านผู้ชมนะฮะอีก
ครับ
ครับครับ
สองเดือนนะครับ
ครับ
ครับครับ
อ่ะมีที่นี่ที่นี่แล้วก็ตัว iPad
แล้วก็มีตัว iPad case เดี๋ยวเราก็จะออกมาทั้งหมดสองรุ่นนะครับ
ครับ
เริ่มแรกก็ออกมาสองรุ่นก่อน
อืม
เราก็ จะไปวางใน iStudio ใน
อยู่ที่ iStudio อันนี้มีมีอยู่เต็มไปหมดนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
ครับ
ถ้า
ตามห้างทั่วไปก็
ตามห้างทั่วไปเมจงเมเจอร์ซีดีทั้งหลายใช่ไหมฮะเต็มไปหมดเลย
สยาม ใช่ครับมีหมดครับมีหมดครับ
มีสองรุ่นอันนี้เอามาให้ดูนี่มี
นี่เอามาให้ดูรุ่นเดียวครับอีกรุ่นหนึ่งกำลังจะออกมาครับ
เหรอครับอีกรุ่นหนึ่งท่าทางจะเจ๋งกว่านี้ป่ะฮะ
ครับ เจ๋งเจ๋งกว่านี้ครับเจ๋งกว่านี้ครับ
โอ้โห
<laughs> ครับ
อืมหืออันนี้
ครับ
ราคาที่ขายที่หน้าร้านนะฮะ
ไอ
ที่ที่ที่ iPad เนี่ยเขาจะ
อันนี้ก็จะอยู่ที่ตัวนี้
ที่ที่ iStudio เขาจะขายเท่าไหร่
ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทครับ สองพันบาทครับ
อ๋อคือมันก็
หนังแท้ทั้งใบ
หนังแท้ทั้ง
มันก็หนัง
ฮะครับ
ใบครับ
นะฮะ
ครับ
ก็มันแหมคู่กับ iPad อยู่แล้วก็ต้องประมาณนั้นนะ
ใช่ครับแล้วสีสันอย่างนี้ก็คงหากันยากนะครับถ้าเกิดจะเป็นหนังแท้ก็
อืม
มีเราเนี่ยครับที่ทำ <laughs> ครับ
อืมใช่
ครับ
อ๋อ ใช่ เพราะว่า แล้วสีนี่ยังไงฮะทำยังไงฮะเนี่ยหมายถึงว่าใช้
พวกนี้ก็เรา หนังตัวนี้เรา develop มากับโรงฟอกครับก็ ก็ทำ
อ๋อ
เป็นหนังวัวฮะหนังวัวครับ
หนังวัวหนังแท้ครับหนัง
เป็นหนังเป็นเป็นหนังวัวแท้เลยใช่ไหมฮะ
ครับหนังวัวแท้ทั้งทั้ง
วัวแท้ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชม
ทั้ง
ครับ
ครับครับ
เพราะว่าเป็นหนังวัวแท้แล้วก็ไปเอ่อทำกระบวนการใช้เทคโนโลยีในการฟอก
ใช่
ครับ
นะครับผม
ครับ ครับ
ครับครับ
อืม ก็โอ้วันนี้ทีมงาน ส่งสัญญาณสายตาลึกซึ้งกันอีกแล้วว่าถึงเวลาฮะ
ครับครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธนิตและคุณอาจองค์มากครับที่ที่มาร่วมเล่าประสบการณ์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ในการดำเนินธุรกิจ
ครับ
แล้วก็ให้เกร็ดความรู้มากมายกับ
ครับ
ครับผม
ทางรายการนะครับต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับผม
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ถึงเวลาต้องอำลากันอีกแล้วนะครับยังไม่อยากไปเลยครับแต่ก็ต้องไปแล้วครับพบกันใหม่ในคนไทยเข้มแข็งตอนหน้าครับสวัสดีครับ